รีวิวฟีโน่นะครับ115 ปี55นะครับผม นี่ก็ สภาพดีนะครับ เครื่องดีจบเลยนะครับตำหนินะครับ มีตามการใช้งานนะครับ มีสี ถลอกนะครับ นี่นะครับ สีด้านหลังนี่ก็ สวยเป็นบางจุดนะครับ อย่างตรงนี้ก็มีรอยร้าวรอยแตกนะครับนี่ครับ เหมือนคนเจ้าของเดิมเขาติดสติกเกอร์มาใหม่นะครับ แต่ว่าไอตัวนี้ก็ยังเป็นรอยแตกอยู่นะครับ รอยสีร้าวนะครับ นี่ครับ อย่างฝั่งนี้ก็เป็นนะครับ นะครับ สี ตามนี้เลยนะครับ นี่นะครับ ประมาณนี้นะครับตำหนิส่วนเรื่องเครื่องก็จบเลยนะครับ ด้านหน้าสวยนะครับ เงานะครับ ประมาณนี้นะครับ โดยรวมก็โอเคนะครับรถ เลขไมล์ก็อยู่ 22,000 นะครับ เครื่องเงียบเลยนะครับ เครื่องเงียบเลยนะครับ ประมาณนี้นะครับ เฟืองท้ายอะไรก็นี่ครับ ไม่ดังไม่หอนไม่ควันนะครับ เฟืองท้ายก็ เงียบนะครับ พวกแข้งอะไรก็สวยนะครับเนี่ยครับ ไม่มีคราบดินแดงเลยนะครับ ประมาณนี้นะครับตำหนิก็มีเท่าที่แจ้งเลยนะครับ โดยรวมก็สวยนะครับคันนี้ ก็ลองพิจารณาดูก่อนนะครับผม รถอยู่อำเภอหนองเรือจังหวัดขอนแก่นนะครับ คันนี้ก็เปิดราคาอยู่ 14,900 นะครับผมโทรมาสอบถามคุยกันได้นะครับผม ครับขอบคุณมากครับ